เนี่ยเพื่อนผมเองชื่อเอ ทุกวันนี้เอใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย มีบ้าน มีรถ กินดีอยู่ดี ครอบครัวมีความสุข ขณะที่สถานการณ์ในปัจจุบันไม่ดี เศรษฐกิจแย่ คนตกงานก็เยอะ แต่เอไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย ด้วยความสงสัยว่าเอทำอะไร ถึงมีชีวิตที่ดีได้ขนาดนี้ ผมเลยเข้าไปถาม เอบอกผมว่าก่อนหน้านี้เขาได้รับผลกระทบหนักเหมือนกัน เลยมองหาทางรอด จนมาเจอ Ultimate Innotech เอสนใจ เลยทำการศึกษาข้อมูล จนได้รู้ว่าที่เนี่ยเป็นธุรกิจแบบไฮบริดแพลตฟอร์ม พูดง่ายๆ คือ เขาเอาข้อดีของระบบธุรกิจเครือข่าย กับระบบตัวแทนมารวมกัน เอบอกว่ามันน่าสนใจมาก และมันแตกต่างจากธุรกิจเครือข่ายแบบเก่าที่เคยรู้จัก เอเลยตัดสินใจร่วมธุรกิจกับที่นี่ทันที ผมถามเอว่าเพราะอะไร เอเล่าให้ผมฟังเป็นข้อๆตามนี้ครับ 1. ที่เนี่ยมีสินค้าหลากหลายประเภทมาก ทั้งผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ดูแลผิว เครื่องสำอาง สินค้าอุปโภคต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน พวกสบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม อะไรพวกเนี้ยนะ รวมไปถึงสินค้าเพื่อการเกษตร ผมนี่ร้องเฮ้ย มียันสินค้าเกษตรเลยเหรอ เอเลยบอกว่าที่อื่นๆเนี่ย ปกติจะมีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น แต่ที่เนี่ยครอบคลุมมากๆ 2. สินค้าทุกตัวของที่นี่ทำการผลิตจากโรงงานที่มีมาตรฐานระดับสากล มีรางวัลการันตีมากมาย ที่แรกคือ DOD Biotech เป็นโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เขาใช้มาตรฐานเดียวกับการผลิตยาเลยนะ รับรองได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน ที่สำคัญ โรงงานเนี้ยยังเป็นโรงงานแบบ ODM แห่งเดียวในประเทศที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วย เอบอกผมว่าถ้ามาตรฐานไม่ดีจริง คงอยู่ในระดับนี้ไม่ได้แน่ ส่วนอีกที่หนึ่งคือ Quality Plus เป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ดูแลผิว และสินค้าอุปโภคต่างๆ ที่นี่ดำเนินธุรกิจมาแล้วกว่า 10 ปี ขยายสาขาไปแล้วถึง 4 ประเทศ ซึ่งทั้งสองโรงงานนี้ต่างก็มีทีมวิจัยและพัฒนาสินค้าเป็นของตัวเอง รวมถึงมีเทคโนโลยีในการผลิตที่เป็นมาตรฐานระดับโลก แบรนด์ดังๆที่พวกเรารู้จัก ส่วนใหญ่ก็ผลิตจาก 2 ที่นี้แหละ เอบอกผมว่า สิ่งนี้ช่วยการันตีได้ว่า สินค้าทุกตัวของ Ultimate Innotech มีคุณภาพดีเยี่ยมแน่นอน 3. ที่นี่เขาออกแบบให้ผู้เข้าร่วมธุรกิจทำงานได้ง่าย สามารถทำออนไลน์ได้เต็มรูปแบบ มีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็หาเงินได้แล้ว แถมยังมีทีมงานมืออาชีพคอยแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นเลย คือถ้าขายไม่เป็น พูดไม่เก่ง ยิงแอดไม่เป็น ปิดการขายไม่ได้ เขามีคนมาสอนทุกขั้นตอนเลยนะ ต่อให้เราไม่มีความรู้เลยก็ไม่ต้องห่วง ไม่ว่าจะเป็นเด็กอายุ 16 หรือคุณป้าอายุ 60 ก็สำเร็จได้หมด เพราะเขาสอนแบบจับมือทำเลย เรียกได้ว่าอยู่ด้วยกันตั้งแต่เริ่ม จนประสบความสำเร็จเลยแหละ ที่สำคัญคือเขาสอนฟรี ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท ผมนี่สนใจขึ้นมาทันทีเลย พอถึงข้อ 4 เอมองหน้าผม แล้วบอกผมว่า ข้อนี้แหละที่ช่วยพลิกชีวิตของเขา จากแค่มองหาทางรอด กลายเป็นร่ำรวย มีกินมีใช้ เงินไม่ขาดมือ นั่นคือแผนการจ่ายรายได้ของที่นี่ พอเอพูดจบ ผมนี่ตาลุกวาวเลย และนี่คือสิ่งที่ A บอกผม Ultimate Innotech จ่ายคอมมิชชั่นเยอะ ให้กำไรส่วนต่างการขายปลีกก็เยอะ แผนธุรกิจไม่ซับซ้อน เงื่อนไขการจ่ายน้อยมาก A บอกว่าที่อื่นๆที่เขาเคยคุยมาเนี่ย ตอนแรกก็บอกว่าทำกับที่นั่นหาเงินได้เดือนละเป็นล้าน เอาเข้าจริงกว่าจะได้ เงื่อนไขเยอะทำจริงยากมาก แต่ที่นี่แทบไม่มีเงื่อนไขเลย ฟังรายละเอียดจบทุกข้อ ผมนี่ขนลุกซู่เลย ต้องบอกว่าผมไม่แปลกใจเลยที่ A มีชีวิตดีดีกินหรูอยู่สบายขนาดนี้ เพราะที่นี่เงื่อนไขเขาน้อย แต่ให้ผลประโยชน์เยอะจริง ๆ ถ้าผมเล่าให้ฟังตอนนี้ก็คงจะยาวเลยแหละ เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ทักมาที่โพสต์นี้ได้เลย ผมจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยครับ สรุปแล้วเนี่ย เอมีคุณภาพชีวิตที่ดี ท่ามกลางปัญหามากมายในปัจจุบันได้ ก็เพราะได้ร่วมธุรกิจกับ Ultimate Innotech เอทิ้งท้ายกับผมว่า ณ ชั่วโมงเนี้ยยังไม่เจอที่ไหนครบเครื่องเท่านี้เลย ธุรกิจนี้เหมาะกับทุกคนจริงๆ เพราะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร อายุเท่าไหร่ การศึกษาระดับไหนก็ทำได้ทั้งนั้น ที่สำคัญนี่เป็นโอกาสที่ใครอีกหลายคนจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแบบ A ได้ อ๋ออย่าลืมนะ ถ้าอยากรู้ว่าที่นี่เขามีแผนการจ่ายรายได้ยังไง ให้ผลประโยชน์เยอะแค่ไหน ก็ทักมาที่โพสต์นี้ได้เลยครับ